Ta-da!
ดีค่ะได้แบบของเราไหนใช้ยังไงคะ Come si usa?
A me garba, sì, perché a me mi apre le vie respiratorie.
มันไม่ใช่
Mai mi, mai mi, <laughs> mai mi.
ไม่มีอะไรไม่หอมไม่หอม
Eh, non funziona, mai mi.
เหม็นอีกต่างหากเหม็น
Meglio usarlo.
อืมอันนี้พี่มิกก็ชอบมากใช้จริงด้วย
Eh, certo.
ไม่อายนะคะที่เตียงเลอะ <laughs> เพราะเราไม่ใช่คนสกปรกแต่วันนี้ถึงวันที่จะต้องเปลี่ยนผ้าปูที่นอน เราจะมาหาของไปทำคอนเทนต์กัน ตัวนี้ปะเนี่ย ตัวนี้ไม่ใช่คอนเทนต์ของเรานะคะ ปล่อยให้เขานอนไป คอนเทนต์ของเรามันอยู่ตรงนี้ มันคือ มันคือ หนึ่งชิ้น เอามานี้ ชิ้นที่สองอยู่ฝั่งนี้ ชิ้นที่สาม ชิ้นที่สี่ มันอยู่ในห้องอาบน้ำที่ไม่เคยเปิดให้ใครดูมาก่อน นี่นี่นี่ตกใจหมดเลย มาแต่เมื่อไหร่เนี่ย ตัวนี้ไม่เรียกเป็นชิ้นนะคะ เรียกเป็นอะไรลูก อยากเป็นก้อนๆ ดูดิ ก้อนกลมๆ ก้อนขนกลมๆ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะออกมาทำคลิปข้างนอก อากาศดีมาก อบอุ่นขึ้นนะคะ ดีใจ หน้าหนาวกำลังจะหมดไปแล้ว อยู่เมืองหนาวเห็นแดดได้แบบดีใจมาก ได้มาแล้วนะคะ สินค้าไทยของเรา สินค้าเหล่านี้ ฝรั่งชอบซื้อกลับบ้านกลับเมืองของเขา เป็นที่ถูกใจของฝรั่งมาก เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง อย่าล้มสิ ชิ้นเล็กชิ้นน้อย มีตัวนี้อีกหนึ่งตัว เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนละกัน ไปหยิบมาจากในตู้ยาเมื่อกี้ ของที่เอามาวันนี้ไม่รวมของกินนะคะ ของกินก็อีกเรื่องหนึ่ง เอาเป็นของใช้ที่ฝรั่งเห็นแล้วแบบเฮ้ยแปลก เฮ้ยใช้ดี อันนี้ของกุ๊กไก่ พี่มิกไม่กิน อันนี้คือยาหอม ขาดไม่ได้ เป็นคนที่ติดยาหอม คือแบบเป็นคนไม่ชอบนอนกลางวัน แล้วเวลาวันไหนมันเหนื่อยมาก นอนกลางวันตื่นมาเนี่ย เวียนหัว คลื่นไส้ เป็นไหม ถ้าเป็นลองยาหอมนะคะ สักช้อนเล็กๆนะ รับรองอาการดีขึ้นมาก ไม่ใช่ว่าอายุมากแล้วมากินนะ เออ อายุสี่สิบสี่แล้วต้องกินยาหอมมันก็เหมาะแล้ว ไม่ใช่ นี่กินมาตั้งแต่เด็กเลยนะ น่าจะเป็นเพราะว่าตั้งแต่เล็กๆเลยนะคะ ขโมยยาหอมของทวดกิน แม่เป็นคนเล่าให้ฟัง เออ กินได้ตั้งแต่เด็กๆ แสดงว่าคงชอบแหละมั้ง ก็เลยจัดมานะคะ ขาดไม่ได้เลย ความจริงมันหมดไปแล้วนะ อะไรลูก อ๋อคุณป้าข้างบ้าน <laughs> อ๋อคุณป้าข้างบ้านมาแต่เมื่อไหร่คุณแม่มองไม่เห็นจริงๆอ่ะเดี๋ยวแม่พูดเรื่องยาหอมกันนะ ความจริงมันหมดไปแล้ว แล้วคราวนี้ก็สั่งไอ้โทรไปบอกพี่สาวให้สั่งยาหอมให้หน่อยที่เป็นซองๆกระดาษเนาะที่เขาขายเป็นแพ็คแล้วก็เอาใส่ซอง เอ่อใส่ใส่ซองเอกสารส่งมาอิตาลีให้หน่อย ซึ่งตอนนั้นไม่แน่ใจเลยนะว่ามันเข้าประเทศอิตาลีได้ไหม ลองแบบสุ่มดูถ้าเกิดเสียเงินฟรีก็ไม่เป็นไรเพราะว่าราคาค่าส่งก็ไม่แพง ค่ายาหอมก็ไม่แพง ปรากฏว่ามันส่งเข้ามาได้ทุกคน กุ๊กไก่ก็เลยฉีกจากซองเล็กๆนะคะ ใส่กระปุกยังมีอีกเลยตั้งหลายซองอ่ะ ดีใจมากอ่ะ อันนี้ของตัวเอง แล้วก็ สมุนไพร ตัวนี้เป็นเขาเรียกอะไร สมุนไพรหอมๆที่เขาใส่น้ำมันข้างในเนาะหอมมากอะทุกคน มันจะมีพวกการพลูพวกนี้อยู่ในเนี้ย หอมชื่นใจ อ่ะ ตัวนี้เป็นของพี่มิก เดี๋ยวให้ดู รู้จักกันไหม คืออะไร ตัวนี้ของกุ๊กไก่นะคะ อันนี้รู้สึกจะใหญ่กว่าด้วยนะ ดูสิ ไซส์ใหญ่กว่า มันคือสารส้ม ใช้จริงนะทุกคน เดี๋ยวจะเปิดให้ดู นี่ แล้วมันนานมากน่ะ ซื้อมาแบบว่าเนี่ยสามปีแล้วมันยังไม่หมดเลย อันนี้ของกุ๊กไก่ใช้น้อยมาก ฝรั่งอะกินตัวเหม็นอะกินตัวแรง พี่มิกกินตัวแรงมากนะ แล้วเห็นชาวต่างชาติส่วนใหญ่เป็นแบบนี้เนาะ อาบน้ำอะยังไม่ถึงสิบนาทีอะคือแบบกลิ่นออกแล้วอะไม่ว่าจะใช้สเปรย์อะไรก็แล้วแต่ระงับกลิ่นไม่ได้ แพงแค่ไหนหอมแค่ไหน มันจะมีกลิ่นตัวออกมาผสมกลิ่นน้ำหอม ซึ่งแบบ มันก็มันก็รู้ว่ามีกลิ่นตัว แต่ใช้สารส้มเมื่อไหร่นะทุกคน ไม่มีกลิ่นแม้แต่นิดเดียว นางติดใจมาก ซื้อมาฝากญาติ ญาติติดใจทุกคน ฝรั่งติดใจทุกคนนะคะ สารส้มของเรา แล้วก็อันนี้ ของครอบครัว ตัวนี้กุ๊กไก่เป็นคนใช้เลยนะ ตัวหลัก ตอนแรกไม่รู้จักหรอก ตอนแรกรู้จักแต่ตัวนี้น้ำมันเหลือง พี่มิกชอบมาก ไปเมืองไทยแพ้ยุงเนาะ ยุงกัดอะไรแบบเนี้ย นางทาแล้วหาย แล้วมันชื่นใจ มันหอมเย็นด้วย ก็ซื้อมาฝากญาติที่อิตาลี ทุกคนติดใจมาก พ่อนะ หน้าร้อนเนี่ย พ่อพี่มิกพกติดกระเป๋าเลย เพราะว่าหน้าร้อนยุงเยอะ มีแมลงเนาะ พ่อเนี่ยแพ้มาก พ่อบอกอะไรก็เอาไม่อยู่นอกจากตัวนี้ พ่อชอบมาก แล้วก็น้ำมันเขียว ตัวเนี้ยพี่เขยของกุ๊กไก่เป็นคนซื้อให้ ชอบมากเหมือนกัน มันคืออะไร เด็กรุ่นใหม่รู้จักกันไหม เขาเรียกส้มโอมือ ก็คือยาดมสมัยโบราณนั่นเอง นี่ข้างในเป็นแบบนี้ เห็นไหมเป็นรูๆ แล้วมันจะมีถุงสมุนไพรอยู่ข้างใน หอมเย็นๆ คล้ายๆยาหอม แล้วก็ เออตัวเด็ดสุดเลยนะ ของพี่มิก กุ๊กไก่ว่าฝรั่งเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องซื้อกลับบ้าน โป๊ยเซียน มันเด็ดจริงนะเจ้าตัวนี้นะคะ ตัวนี้พี่มิกใช้จริงนะ คาดว่าน่าจะประมาณเกือบสิบปีแล้วนะ ที่พี่มิกซื้อเจ้าตัวนี้มา แล้วใช้มันตลอดทุกคืน ขอย้ำว่าทุกคืนนะคะ อืม คือไม่อยากจะดมเลยอะเพราะว่านางเอาไปแหย่ในรูจมูกอะพี่มิกอะดูหนังไทยมากไป เขาแหย่ในรูจมูกในหนังเนี่ยนางก็ทำมั่ง แล้วฝรั่งรูจมูกใหญ่ๆด้วยเนาะ นี่ใช้ร่วมไม่ได้แต่กลิ่นหอมโชยมาเลยเนี่ย แล้วพี่มิกอะนางไม่โง่นะ ไม่เคยบอกนางด้วย นางซื้อมานางสำรวจทุกอย่าง นางไปเจอตรงนี้ นี่ เห็นกันไหม มันเหลือไม่มากนะคะ นี่ พี่มิกเขาเติมของเขาประจำนะ ของราคาถูกพวกนี้นะ มันใช้ทนมาก ฝรั่งถึงได้ติดใจนะคะ ในคุณภาพ แก้หวัดคัดจมูก เขาชอบกันมากๆเลย สินค้าไทยคุณภาพดีน่าภูมิใจจริงๆอะ แล้วชิ้นนี้ เดาซิมันคืออะไรเห็นรูปร่างไหมเนี่ย มันเหลือครึ่งเดียวนะ ความจริงมันต้องยาวๆกว่านี้ มันคือหินขัดส้นเท้า นี่นางเห็นแล้วนางแบบอะไรหินอะไรอะ่ะ ก็บอกเอาไว้ขัดส้นเท้าก็ได้ เขาเอาไว้รับมีดก็ได้ ด้วยเปล่าอ่ะ น่าจะได้เนาะ น่าจะรับมีดได้ ซื้อมาจากคุณยายที่เขาหาบของขายในกระจาดเนาะที่ขายตามสะพานลอยอย่างเงี้ย มันหักไง พี่มิกก็ดีใจนะที่มันหักเพราะว่าจะได้ใช้ทีละครึ่ง มันมีครึ่งหนึ่งในห้องน้ำสีมันก็จะไม่ขาวแบบนี้แล้ว มันก็จะแบบว่าโดนน้ำคล้ำๆเนาะ มันไม่งามเท่านี้แล้วอะแต่ใช้จริงนะคะ แล้วฝรั่งถูกใจมากเลย เดียโก้ยังซื้อมาเลยอะ รับประกันเลยของทุกตัวตรงนี้นะ ฝรั่งติดใจทุกตัวยกเว้นยาหอมนะ ยาหอมนี่อีแม่เอามากินเองจ้า ไอเทมสุดท้ายในวันนี้นะคะ ไปขุดเอามาตะกี้เอง เดินผ่านแวบ เฮ้ย เรายังมีนี่หว่า ที่นวดเท้า ติดใจนะจ้าขอบอก ฝรั่งไม่เคยเห็นนะที่นวดเท้าแบบนี้นะคะ โอ้โห เพลินอะเพลิดเพลินกันอะเวลานั่งดูทีวีแบบเนี้ย นางชอบมากเหมือนกัน นี่ไม่รวมของกินนะ ของกินเนี่ย พวกเอ่อทาโร่อย่างเงี้ยฝรั่งก็ชอบนะ แล้วก็มีพวก snack อีกหลายชนิดเลยเนาะที่มันเป็นเอกลักษณ์ของบ้านเรารสชาติไทยๆแบบนี้ฝรั่งชอบ แล้วก็มีอีกสองสินค้านะคะที่หมดไปแล้ว แล้วเอ่อเราไม่สามารถซื้อตุนได้เนาะแต่จะว่าไปเราก็ซื้อตุนนะ เราไม่ได้ไปไทยเกือบสี่ปี มันก็ต้องหมดนะ ใครจะไปคิดเนาะว่าจะเกิดโควิดขึ้นทำให้แบบเออไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย คือแป้งเย็น แป้งเย็นเนี่ยพี่มิกชอบใช้มาก แล้วก็มีสบู่ก้อนนกแก้ว สบู่นกแก้วเป็นอะไรที่ต่างชาติชอบมาก พี่มิกเนี่ยเป็นคนไม่ใช้สบู่ก้อนเลยนะ พอไปอยู่ไทยเนาะแต่งงานกัน ลองให้เขาใช้เขาชอบมากเขาติดใจมาก แต่มันหมดไปแล้ว เดี๋ยวไปรอบนี้จะต้องซื้อมาตุนอีก เนี่ยแหละสินค้าไทยๆของเรานะคะ ที่ฝรั่งใช้แล้วติดใจ กูไก่ว่าเอเอโป๊ยเซียนเนี่ยนะตัวเนี้ย เด็ดสุดแล้วชื่อดังเลยล่ะ ช่างน่าภูมิใจจริงๆเลยสินค้าไทยของเราที่ต่างชาติชอบเนาะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะนั่งนานหลังเริ่มร้อนแล้ว วันนี้ คุณป้าข้างบ้านคะ คุณป้าข้างบ้านไปทำหน้าที่เร็วใครเดินมาเสียงใครเดินมา ไปแล้วไปแล้ว วันนี้เป็นแมวอะไรก็ไม่รู้